จากนโยบายคสช.และรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาทางการเกษตรของชุมชน โดยให้เกษตรกรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จทางการเกษตรในชุมชน ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สพก.ทุกอำเภอทั่วประเทศจำนวน แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์ ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลากว่า สอง ปี พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการลดต้นทุนและการเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีแห่งการลดต้นทุนการผลิตภาคเกษตร และเพิ่มโอกาสในการแข่งขันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สพกก็คือศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าทางด้านเกษตรนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เป็นที่ศึกษาดูงานด้วย
ข้อดีของแต่ละศูนย์ไม่เหมือนกัน เราเกษตรกรเรามีทางเลือกว่าเราอยากจะเรียนรู้เรื่องไหน เราก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะ
พอจัดตั้งศูนย์สปก ทุกหน่วยรู้จักที่นี่หมดทุกหน่วยต้องเข้ามาต้องมานี่คือ ผลประโยชน์ของศูนย์สปกคือเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน คือมาที่นี่มาให้ความรู้กับเกษตรกร
จากการเรียนรู้ที่ได้ร่วมคิดและลงมือปฏิบัติจริงในทุกขั้นตอนอย่างต่อเนื่อง โดยมีเกษตรกรต้นแบบเป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้และเป็นวิทยากร ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง ถ่ายทอดความรู้แบบเกษตรกรสอนเกษตรกร ทำให้เกิดองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับสภาพการผลิตในแต่ละพื้นที่
ที่นี่ก็จะมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของไม้ผลนะครับในเรื่องของประมงในเรื่องของปศุสัตว์นะครับก็จะมีหลากหลายอยู่ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราภาคภูมิใจมากก็คือเรามีส่วนร่วมกับหน่วยงานราชการกับภาคีเครือข่ายที่มาให้ความรู้แล้วก็เติมเต็มอะไรใหม่ๆให้กับทางศูนย์ด้วยแล้วก็ทางเกษตรกรด้วยอีกส่วนหนึ่งครับ
ปฏิบัติจริงนะครับเฮ็ดจริงพร้อมที่จะให้ความกระจ่างกับเกษตรกรทุกท่าน
ผมอยากจะให้ ทุกอำเภอ ทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน ได้มีศูนย์ต้นแบบ เพื่อที่จะให้เยาวชนของเราให้พี่น้องของเรา ได้เข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้ไปศึกษา ในสิ่งที่เขาไม่รู้เพื่อนำไปพัฒนาชีวิตทำให้เกิดความยั่งยืน
สพก.จึงนับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการผลิตสินค้าเกษตรที่มีความโดดเด่นแตกต่างกันไปตามสภาพพื้นที่ ซึ่งมีความสำคัญต่อการกำหนดทิศทางและเป้าหมายการพัฒนาสินค้าเกษตร เพื่อส่งเสริมการผลิตให้เข้าสู่มาตรฐาน เพิ่มความมั่นใจให้ผู้บริโภค รวมทั้งสร้างโอกาสทางการตลาดให้มากขึ้น
จุดเด่นก็ในเรื่องปลูกพืชผสมผสานครับ เช่นมีกล้วยไม้นะครับ แล้วก็มีมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ ปลูกเตยครับ แล้วก็ยังเลี้ยงไส้เดือนเอาไว้ ทำปุ๋ยด้วยครับ
การลดต้นทุนเนี่ยเริ่มชัดเจนขึ้น ประเด็นที่สองสินค้าการเกษตรเนี่ย มีราคาสูงขึ้น แล้วสิ่งที่เกษตรกรได้รับก็คือความอยู่ดีกินดี
พี่น้องเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้แล้วได้เห็นของจริงได้ฝึกปฏิบัติ แล้วก็นำไปทำได้จริง
นอกจากจะมีฐานการเรียนรู้ต่างๆภายในพื้นที่ของเกษตรกรต้นแบบแล้ว สพก.ยังได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรืองาน Field Day การอบรมเกษตรกรเพื่อฝ่าวิกฤตภัยแล้งการป้องกันการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืชรวมถึงการถ่ายทอดความรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอีกด้วย
ใครมีปัญหาอะไรพวกนี้ก็จะมาได้ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ที่บูรณาการกันเข้ามามาให้ความรู้เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องการรวมกลุ่มเรื่องหลายๆหลายๆหน่วยงานครับที่ ที่เข้ามา
เป็นการแก้ปัญหาโดยตรงของเกษตรกรแก้ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำในทุกวันนี้นะครับการอบรมแต่ละวันแต่ละรุ่นนี้นะครับก็ได้มีความรู้ติดตัวกลับไป
ต้องสามารถคิดต้นทุนได้ในต่อหนึ่งฤดูกาลเพื่อลดต้นทุนในการผลิต เพราะนั้นเนี่ยงาน Field Day ของเราที่เราจัดไปแล้วหรือประชุมเกษตรกรสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยเกษตรกรก็มีความพึงพอใจมีองค์ความรู้มากขึ้น
จากการดำเนินงานต่างๆทั้งหมดนี้จะเห็นว่าการดำเนินงานของสพก.มีความสอดคล้องและมีความเป็นไปได้ที่จะช่วยขับเคลื่อนให้พี่น้องเกษตรกรก้าวสู่เป้าหมายที่สำคัญนั่นคือต้นทุนการผลิตลดลง ผลผลิตมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับมีสินค้าที่ตรงตามความต้องการของตลาดและยังเป็นการส่งเสริมการผลิตไปสู่การผลิตแบบแปลงใหญ่ด้วย
ก็ขอขอบคุณที่หน่วยงานทางราชการได้เข้ามาดูแลชาวบ้านได้ ช่วยเหลือตัวเองในครอบครัวขึ้น ดีมากครับคนในข้อนี้ครับ
ต้องขอขอบคุณหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ที่ให้การสนับสนุนศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยท่านพลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมา
ขอขอบคุณคสช.และกรมส่งเสริมการเกษตรที่มีนโยบายดีๆทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้น ขอบคุณครับ
ทุกก้าวย่างในการดำเนินงานของสพก.จึงนับว่ามีส่วนสำคัญยิ่งต่อการส่งเสริมกระบวนการคิดให้เกษตรกรได้ลงมือปฏิบัติโดยมีหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาสนับสนุนซึ่งทุกการขับเคลื่อนจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิตที่มีประสิทธิภาพและทำให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริง